คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เป็นวันที่สองของการคัดเลือกทหารกองเกินเข้ามาเป็นทหารกองประจำการนะครับหรือที่เรียกง่ายๆก็คือเกณฑ์ทหารนี่แหละประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
นะครับกำลังพลที่ต้องการในปีนี้กองทัพบกออกมาบอกว่าต้องการเนี่ยประมาณ แปดหมื่น กว่านะครับ
อืม
แปดหมื่นห้าพัน นายแต่มีคนสมัครออนไลน์
ครับ
สี่หมื่น คน
เยอะนะ
ดังนั้นแน่นอนครับก็ยังมีส่วนต่างที่ชายไทยจะต้องจับใบดำใบแดงกันครับ มาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศแต่ละพื้นที่นะครับ อย่างที่นี่คือหอประชุมที่ว่าการอำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับชายไทยที่ถึงเกณฑ์คัดเลือกทหารมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่อำเภอเบตงก็เดินทางมารายงานตัวตามหมายเรียกเพื่อคัดเลือกทหารกันเป็นจำนวนมากบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้แม้จะมีอากาศร้อนแต่ก็จะมีบรรดาพ่อแม่ญาติพี่น้องมาคอยให้กำลังใจกันนะครับ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มที่เพศสภาพอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่สามารถตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการกองประจำการได้มาคัดเลือกทหารด้วยนะครับแม้จะเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยในกรุงเทพมหานครแต่ก็เดินทางกลับบ้านเพื่อเข้ารับการคัดเลือกทหารตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้เช่นเดียวกัน ขณะที่เรื่องของการรักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจตชดฝ่ายปกครองได้วางมาตรการรักษาความปลอดภัยกันเข้มงวดทีเดียวนะครับเป็นการป้องกันกลุ่มผู้ไม่หวังดีมาลักลอบก่อเหตุสร้างสถานการณ์เนื่องจากในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงมีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับ